ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ว่าสิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่องโนนี่สาวลาวพี่น้องโดย มื้อนี้สาวโนนี่ก็ได้ออกมาป่าอีกแล้วพี่น้องเนาะ หาทางเบาแมนเพิ่นก็ มากับเบาแมนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังห้องบวกๆอยู่อันป่าพี่น้อง ตอนนี้ก็สิ พาพี่พาน้องไปหากินก็พี่น้อง จักสิได้บ่ได้ว่ากันมาใหม่เนาะโดย ไปพี่น้อง นี่ก็ประมาณเที่ยงๆเนาะโดย เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ไปไปหาบ่งอื่นกันพี่น้อง ได้ตัวเดียวเนาะ สิมีอยู่บ่นี่ ตอนนี้ก็บ่กล้าออกไปไกลดอกพี่น้องเลย แถวใกล้ๆนี่แหละ พ่อแม่นเพิ่นเป็นห่วง เพิ่นเป็นห่วงสาวนุนีพี่น้อง หาเบิ่งแถวนี้ก่อนเนาะ โอ้เขียดไปแล้ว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  ไปแล้ว บ่ทันพี่น้องเอ้ย บ่ทันเนาะ บ่เห็นเป็นบ่เลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บรรยากาศก็หนาวอีกแล้วเนาะพี่น้อง หนาวซุมื้อพี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพกันเด้อเนาะ อากาศเปลี่ยนพี่น้อง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว บ่มีบ่มี พอน้ำพี่น้อง น้ำในห้วย มีปลาอยู่บ่เนาะ มีงูดิพี่น้องเอ้ยยันเนี่ยไปนะ ส่วนตรงนี้ยันพี่น้อง <laughs> ย่านพี่น้องเอ้ย เบิ่งหาเบิ่งแถวนี้ก่อน ทางอัน เขตซ้ายกะ สาวนี่มาคุยลำเก่าเขาซื้อเนาะพ่อพี่น้อง มันหนดบ่มี เดี๋ยวไปหาใหม่ได้นี่เนาะ คุยลำเก่าเขาพี่น้องเลย เขาคุยไปแล้วเนาะ น้ำในป่าก็เย็นเย็นนะพี่น้องเลย น้ำในป่านี่ก็เย็นแห้ง นะ สิหาได้เลยเนาะพี่น้อง ป่ามันดงไปนี่แหละเนาะ หาเบิ่งอันแคบน้ำกันพี่น้องเลยสิมีอยู่บ่เนาะ เอาปลาไปนู่นนี่แหละพี่น้อง ไป นี่ก็สิเห็นบ่ชัดเลยเนาะ ทางสารนี้บ่มีขาตั้งกล้องพี่น้อง โอ้โหลมลมลม ทางหลังเป็นน้ำพี่น้อง มีเห็นสารนี้อยู่บ่นี่เนาะ โอ้ไปแล้วพี่น้องไปแล้วเนาะ เอาบ่ทันอยู่น้ำพี่น้องเลย ใกล้น้ำ เสร็จแล้ว นั่น บ่ทันอีกเลยพี่น้องเลย โอ้พี่น้อง ไปแล้วบ่ทันอีกแล้วเนาะ ไปทางไหนอะ หน่อยแห้งพี่น้อง มันบ่เป็นเขียดทรายเลยไปเขียดน้อยเลยพี่น้องเลย ถ้าเขียดทรายมันสิตัวใหญ่กว่านี้เนาะ โอ้ดูดิพี่น้องเลย ทางหมอแม่นเพิ่นก็จูดอยู่เด้ จูดปลายไม้พี่น้องเอ้ย เอาบ่ทันพี่น้อง
ตัวเอ็กจ้า
อะไร
ใจ
อยู่นี่แล้ว
ทำอะไร ฮะ เอาไม่
ไม่เห็นเนี่ย
ฮะ
ต้นไม้เห็นเนี่ย
ที่นี่มันห่วง
โอ้
ไม่แห้งอยู่ไปแล้วนะ
นี่ไงใช่ ดูมีเลยเพื่อนพี่น้อง ดูว่าน้ำยังบ่แห้งเนาะ บ่มีพี่น้องเลย ไปไปหาลงใหม่กัน บ่มี หาได้กินบ่มานได้พี่น้องเลย เกิดอิหยังขึ้นละบ้านี่ จะจูบไพ่บ่
นี่แหละจะจูดนี่แหละ โอ้โหไม้อะไรวะเนี่ย
ฮะ เกือบขาดเลย <laughs> เกือบขาด
คือมาเลย
ไม่ยัง
ไม่รู้เหมือนกัน
เกือบขาดพี่น้อง เป็นอะไรบ้าง เป็นอะไรสิมีเกือบถือบ้างนี่
หาขวดหาขุดขุดขุดหาเอาเก็บแล้วหัวไปเรื่องนั้นเลย
มัดเกือบก่อนพี่น้อง เกือบขาดเนาะ ยังไม่ได้ซื้อเกือบพี่น้องเอ้ย ถือไปป่าเนาะถืออันนี้ไปก่อนพี่น้อง สามีว่าซั่น ผูกบ่ได้อันนี้
คือพายขนาดนี้
หึ
คือพายเหรอ
ขุดไหม มันดกได้
เลิกไหนยามก็อาการได้อยู่แล้ว ลำแต่ว่า
ขึ้นได้ไหมขึ้นไปเบิ่งนะ จุดป่าจุดดงเด้ออย่าไปท่วงอย่าตื่นไหน <laughs> จุดปลายไม้ ลามนะฮะ ลมครับ จุดปลายไม้พี่น้องเลย เห็นบ่อ๋อ เบิ่งเด้อ พอสานี่ก็ได้ขึ้นมาจากห้วยพี่น้อง โอ้มีเลย นั่นนั่นนึง มันบ่พอกินกะตอนนี้กะ ตอนนี้ยังคิดลงไปหาตื่มอีกเนาะแต่ว่าตอนนี้ ก็สีเดี๋ยวหาเบิ่งแนวอื่นก่อนพี่น้อง โอ้ย มันใจบ่ทันเนาะพี่น้อง <coughs> อ่า สารนี้ขึ้นมาแต่ห้วยแล้วก็ สีมาหาเบิ่ง หอยเดือก็พี่น้องเลย สิมีอยู่บ่เนาะ ก็เห็นในอ่า ในคลิปเพิ่นได้พี่น้องเลย ใน YouTube เนาะ เพิ่นว่า กลางป่าเนาะบ่อนใดมีฮู อ่าหาในโพนพี่น้องเพิ่นว่านะ ถ้าบ่อนใดมีฮูก็มีอ่าหอยเดือเพิ่นว่าเนาะ การนั้นนี่ก็มีโอกาสได้มาป่าแล้วก็ สิลองหาเบิ่งก่อนพี่น้องเลย หากยังบ่จักว่ายังบ่ฮู้ว่า บ่อนใดมีบ่อนใดบ่มีเนาะพี่น้อง สิลองหาเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ย นี่พี่น้องเลย เขาขุดไปจักนี่เนาะพี่น้องจะว่าเมนไปจักเนาะ เขาขุดหอยเดือได้พี่น้องเลย จักว่าเมนไปจักเนาะ เบิ่งก็ เมนอยู่เลยพี่น้องเลย เขาขุดแล้วน่ะ ก็ยังใหม่กันเนาะพี่น้อง ยังใหม่ก็ตอมหูตอมตาอยู่พี่น้องเลย ป้าเดี๋ยวไปหาเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้หาเบิ่งก่อน แบบมีคนหาอยู่พี่น้องเลยคุณนะ เขาหาแล้วเนาะ คือว่าสาวนี้มาทราบบ่พี่น้องเลย ถ้าสิว่าหาตามโพนพี่น้อง ทำโพนปวกเปียกไปเนาะ ตอนนี้ก็สิหาเลาะเบิ่งก่อน ตามโพนพุ่นน่ะ ฮอดบ่มีหูเลย อืม ก็ใส่ถุงมืออยู่
สอง
มาเด้อเนาะกินข้าวมื้อนี้ ข้าวอยู่ป่าพี่น้อง ได้เอ่อ เนื้อกินมาเป็นมื้อนี้
ปลาสด
ปลาส้มพี่น้อง ทางอ้ายเพิ่นเอาผักมาให้เนาะ อันนี้สิ้น สิ้นกะแข็งแข็งสิ้นกะ <laughs> งงเหรอ
สองโมง
ไหวเหรอ
รถมันมาแต่เช้า มาฮอดที่ประมาณ แปดโมง ได้เฮ็ดเวียกหลายโมง เจ้าอีกสองสามมื้อบุญบุญให้
มันทอน
บุญกินนี่นะ อืม ไปใช่ไหม
สิบสาม สามคำบ่ สามคำ
อืม เปลี่ยนแล้วกัน
อืม งานมีเสียงกัน มีเจียวพริกมานำพี่น้อง
โอ้เป็นยังใครใครแต่ว่าบุญ แพ้กันนะครับเฮ้ยดีกันแต่ละเทื่อผู้ปางนะ เฮ็ดหมากนั้นแล้วยังยังพอว่าอัน เบิ่งเวลาฮอดประมาณ สิบเอ็ด สิบสองโมงแล้วเปลี่ยน สุดแล้ว นี่เออก็ครับก็
อืม
อันนี้ กินไปเลย
อืม อันจะปลูกกับปลูกหอบไปเลย
แล้วเราไปปลูกปลูกทางนั้น
ปลูกเท่านั้น อ๋อ
ยา เอาไป
นี่ลำหน้าสิบ่
รู้แล้วเนาะบ่แน่แล้วมอง
ให้เลือกแล้วขุดรถ
ทางมาก
มันกระบอก
นะ
เดี๋ยวมันกระบอกอย่างไร
โอ้ ท่านบอกว่าจะมันกระบุกอีก มาแล้วน้ำมาแล้วมันแดดๆเช้า
อืม
กลับไปเทิง มีเกือบผู้ให้นะ
น้ำมา
หมดแล้วอันว่าอัน
ปลา
นี่แล้วน้ำสา เห็ดบน ชาปลาเนาะ
อยู่ป่ายังมีปลาบ่
นี่แล้วห่วยเนาะไปเบิ่งน้องเขาอยู่เทิงเบิ่งกว่า
นั่นเหรอ
น้องเทิงอยู่อย่างเขา น้ำครับยังไหลรัวๆอยู่
ถ้ามามันนั่นน้ำมันห่วยลายเลย
อืม
มามันนี่บุก
เมื่อเราก็น้ำคำมือไหลรัวรัวรัวทาง
น้ำคำ
ทำก็มัน
น้ำคำนี่ใช่
เดือนห้าเดือนหก น่าใช่ไหม
โอ้น้ำคำบ่ เคยยิน เคยได้ยินอยู่น้ำคำ
จักอีก
เราบ่เคยไปหาแล้ว เรายินเขา
เมื่ออยู่ วัดป่าตรงน้อย สำคัญนะ
มันจักจะมาหันละ
นี่เป็นแนะนำ อันนู้นนี่บุอิ่ม
กินหน่อยก็ได้
เจ้ากินจะค้ำเนี่ยจัน ไปเบิ่งเขากินอยู่บ่
ของไงกินเดียว
พุดเอาต้นประดูก่อน หัวหัวหาตั้งงาน
ฮะ
ต้นดู อืมไม่ปลูกกันนะ มันก็จะติดอ่ะ เนี่ย ปลูกไปเดิน
มีบ่
เด้
ปลามันขึ้นหัว ปลามันขึ้นหัว นี่น้ำ หางไหมพี่น้อง อ่าพระแม่เพิ่นว่าดีเจ็บหัวเนาะเช้านี้ก็เลยต้มกิน เจ็บหัวเรื่อยพี่น้องเอ้ย กินแทนน้ำเลย น้ำหักไหมอันสั่ง หักมอนบอกกุ้งกุ้งมอน
ไม่ได้เอาจกมาเอาจกมาก่อนเลย ปวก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  คุณแม่
เงียบแล้ว
อยากปลูกจะไปอยู่ที่ใดคนน่ะ
คำมาเริ่มล่มแล้วบัด ล่มแล้วพี่น้อง
ว่าอยากปลูกจะไปอยู่ใช่คน
บ่ได้พี่น้อง อืม
แก่ขึ้นบ้างเนี่ย
เกิดขึ้นอยู่แล้ว ไม่ก็เอา
เอาแบบนี้
เบิดพี่น้อง ป่ะส่วนวันนี้มื้อนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วก็สิ พากันเก็บไม้ขึ้นรถก่อนพี่น้องเอ้ย ป่ะ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนพี่น้อง สาวนุนี่ก็กินข้าวอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้อง ทางหมอแม่นเพิ่นเอิ้นสาวนุนี่เก็บไม้บาดนี้
การตอบ
เก็บไม้กันก่อนพี่น้อง ไปทางไหนเฮ้ย หกแค่นี่ เก็บไม้พื้นก่อนพี่น้อง เห็นกระดูก ไปเดี๋ยวสาวนี้เก็บไม้ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็พากันเก็บไม้ขึ้นรถเรียบร้อยพี่น้อง เนาะหลายเติบแล้วเนาะ เราก็สิพากันเมื่อแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็ สิเดินทางเมื่อไปพี่น้องเลยค่ำแล้วเนาะ หาโมงแล้วนะพี่น้องเลย หาโมงแล้วตอนนี้ป๊าด ค่ำค่ำกว่าแต่ละมื้อเนาะไปพี่น้อง ทางโมเมนต์เพิ่นก็เตรียมรถอยู่ สาวตรงนี้ก็สิย่างออกไปถ่ายอยู่พุ่นแหละพี่น้อง ผู้ดังงัวก็ งัวก็กำลังสิเมื่อนะพี่น้องเอ้ย เนาะเอาขึ้นรถบ่จักโตบ่ซ่านบ่คือซื้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็เดินทางกันเมื่อเนาะพี่น้อง พุ่นแหละ มื้ออื่นนะอาจสิได้มาอีกบางทีก็อาจบ่ได้มาอีกเนาะ แล้วก็เลยพื้นเมื่ออา จุ หนึ่งเข่าแล้วเนาะพ่อพี่น้องโดย อ๋อจุดคำเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวนี้น้ำเนาะโดย ไม่นี่ก็เอายังบ่เบิดเหมือนง่ายพี่น้อง สาวนี้ก็สิย่างไปถ่ายพุ่นเลยเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องโดย ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวนี้น้ำเนาะพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี ปูปูปูสิเมื่อน้ำแล้วพี่น้องเลย <laughs> แล่นก่อนแล่นก่อน